มีลูกค้าถามผมมาเยอะมากนะครับผมว่าแฟ้มเอกสารสำนักงานเก่าเนี่ยสามารถขายได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามลูกค้านะครับที่ถามเข้ามาเยอะมากว่าพวกแฟ้มเอกสารสำนักงานแบบนี้สามารถขายได้หรือไม่นะครับผมผมจะบอกว่าพวกแฟ้มเอกสารเก่าๆแบบนี้ไม่ต้องหาที่ทิ้งสามารถขายได้ทั้งหมดเลยนะครับผมและสำหรับวิธีการขายนะครับผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยช่วยแยกแฟ้มกระดาษกับแฟ้มพลาสติกออกจากกันนะครับผมเพราะว่าราคามันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับวิธีการที่ทำให้คุณขายได้แพงมากกว่าเดิมนะครับ ผมอยากให้ลูกค้านะครับ ช่วยแยกเจ้าเศษเหล็กที่อยู่ในแฟ้มออกมานะครับเจ้าเศษเหล็กพวกนี้ราคามันจะสูงมากกว่าพวกแฟ้มกับพวกกระดาษนะครับผมและสำหรับร้านของผมนะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับผมและถ้าเกิดลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตเทศบาลพิษณุโลกเนี่ยแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเรานะครับมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมขั้นตอนง่ายมากครับคุณสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับผมหรือปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มา แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ